ส่วนมากระยะ 1 2 3 จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะคะ ถ้าตัวพี่ไม่บวมนะคะ ตัวไม่บวมไม่อืดไม่จุก ไม่แน่นท้อง สามารถกินน้ำซาวข้าวกับไข่ขาวต้มได้นะคะ ไข่ขาวคนน้ำซาวข้าวได้ กินวันละ 1 มื้อนะคะ แทนไปเลยมื้อเช้านะคะ วันละ 2-3 ฟองนะคะ แทนมื้ออาหารเช้าไปเลย กลางวันกับเย็นพี่ทานปกติ แต่ขอให้ลดอาหารพวกรสจัดทั้งหมด หวานจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเผ็ดจัดพี่ต้องลดพวกนี้ เพราะว่าอาหารรสจัดทุกชนิดอะค่ะทำให้ไตมันอักเสบ หรือว่าไตร้อนนั่นเองนะคะ แล้วพี่ต้องไปลดอาหารประเภทโปรตีนทุกชนิด โปรตีนโดยเฉพาะโปรตีนจากนมวัว โปรตีนจากเนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อกุ้ง เนื้อวัว เนื้อควายนะคะ เนื้อสัตว์ทุกอย่างอะค่ะ ขอให้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องงดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายร้อนนะคะ แล้วบางคนกินโปรตีนเยอะสมมุตินะคะ โปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนจากนมวัว โปรตีนจากสัตว์เยอะๆ มันจะทำให้ไตเขาเรียกว่าค่าโปรตีนไตมันรั่วออกเนาะ มันขับของเสียเยอะเกินไป คือการกินโปรตีนเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือเวย์โปรตีนอะไรแล้วแต่ค่ะ มันจะทำให้ร่างกายพี่ร้อนเนาะ พี่ไปสังเกตตัวเองว่าการที่พี่เป็นไตเนี่ย นะคะ พี่ได้ไปกินยาอะไรมาเยอะหรือเปล่านะคะ กินของที่มันหวานๆเยอะไหม ผลไม้หวานกินเยอะไหมนะคะ แป้งน้ำตาลไขมันนะคะ มันเพิ่มความร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายนะคะ ไตร้อนจะทำให้อักเสบ ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้นะคะ ถ้าพี่ยังไม่ได้บวมน้ำนะคะ ไม่ได้บวมหรืออืดสามารถกินไข่ขาวคนน้ำซาวข้าวได้เลย แล้วปรับอาหารพวกนี้นะคะ ไม่กินอย่างที่ยุ้ยบอกเมื่อกี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าร่างกายพี่ร้อนมากนะคะ พี่ก็ต้องไปกินใบบัวบก ใบเตย ใบย่านางเสริมเข้าไปวันละ 1 แก้ว จะใช้วิธีการต้มก็ได้นะคะ หรือปั่นแบบคั้นสดๆนะคะ แล้วก็พี่สมมติพี่คั้นสดใช่ไหม ตักสัก 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วใส่น้ำประมาณนี้ค่ะ น้ำเปล่าผสมให้มันเจือจาง แล้วพี่กินวันละ 1 แก้ว ตอนท้องว่างนะคะ ไม่กินหลังอาหาร กินจิบไปเรื่อยๆค่ะ ให้ร่างกายมันเย็นสัก 7-14 วัน พี่รู้สึกว่าร่างกายพี่เย็นแล้ว พี่ก็หยุดทานเนาะพอปรับอาหารทุกอย่างแล้ว ปรับอุณหภูมิร่างกายให้มันสมดุลแล้ว พี่สามารถกินภู่หลานเพื่อถ่ายพิษถ่ายของเสีย ปรับเลือดทั้งระบบร่างกายของพี่ได้เลยนะคะ ไตมันจะค่อยๆดีขึ้น